ฉีกให้ดูหมึกไข่เขาก่อนพี่ๆมาดูใกล้ๆเลย ความไข่กัน
อะไรของเขาวะนะไข่ทุกตัวแท้
ของแท้ค่ะ
กินเล่นอย่างได้เลยนะ นี่วันนี้นางลงมือทำกับข้าวเองเลยนะจ๊ะ
อันแน่นอนจ้าเธอทำง่ายๆกะเพราพริกแห้งได้หมึกไข่มาของดีจากปรานบุรีเธอ
อยากให้ดูนี่เป็นหมึกไข่เป็นแพ็คๆแบบนี้ทุกคนคือหมึกไข่ทุกตัวเลยนะอันนี้เนาะ
ใช่เธอแล้วกลิ่นหอมมากไปตักข้าวมาไปเร็ว
เอามาผัดกะเพราพริกแห้งหอมๆแบบนี้นะโอ้โหยั่วน้ำลายมากอันนี้จานเท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้จานละ30 บาท ตอนนี้คือน้ำลายแตกมากแต่อยากฉีกให้ดูหมึกไข่เขาก่อนพี่ๆมาดูใกล้ๆเลย
<laughs>
ความหมึกไข่เขาอู้นี่นี่นี่ไข่เขามาแบบทุกตัวจริงๆ
อุ้ยดู
ไปค่ะ
ต้องเอียงแล้ว
มันมีความนุ่มหนึบอ่ะเธอ แล้วหมึกอะพอมาผัดกับกะเพราพริกแห้งใช่ไหมมันจะเผ็ดหอมขึ้นมาเลยดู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 
โอ้โหไข่
ความไข่กัน
อะไรของเขาวะนะไข่ทุกตัวแท้
ของแท้ค่ะ
กินเล่นอย่างได้เลยนะอันนี้หมึกเขาจะมีความเค็มนิดๆมาอยู่แล้วเนาะเธอเนาะ
ใช
เวลาป่รุงก็ชิมก่อนนะทุกคนนี่อู้ดูแต่ไข่ทองแท้
นี่ดู ไข่ก็คือมาแน่นทุกตัวจริงนะจ๊ะ
ไปฮะ
เขาทำอร่อยอ่ะเธอ
<laughs> มีชมตัวเองด้วยวะ <laughs> งง
อันนี้ผมจะสุ่มฉีกให้พี่ๆดูเลยนะ นี่เป็นไง ความไข่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีก
นี่
นี่ดู
ทุกตัว
ของแท้เด้
ดูแบบเรียวๆนะ
อ เดี๋ยวจะหาว่าแบบขี้โม้เน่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 ดู
<laughs> เห็นปะของจริงอันเนี้ย อีหลีอันนี้แม่ซื้อมาถุงเท่าไหร่นะ
ครึ่งโล390เธอ
มาเป็นแพ็คแบบนี้เลยเนาะ
ใช่จริงๆเขาเอาไปทอดกระเทียมหรือว่าต้มมะนาวก็ได้เนาะเปรี้ยวๆเผ็ดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวแจมทิ้งตะกร้าไว้ให้เผื่อใครอยากกิน
ใช่ เอาไปทำกินเองง่ายๆที่บ้านไม่ต้องอะไรมาก
ใช่ตอนนี้อยากกินอ่ะ
<laughs> ก็ดูที่ใจคนเราจะป้อนหรือเปล่าแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละ
ไม่ก็กำลังจะป้อนนี่ไงตักให้อยู่อ่ะดู เป็นไงกิมิโนโตะต้องเข้าแล้วปะ
อืมก็ได้ ถ่ายแบบเรียวๆยืนกินนอกบ้าน
เนี่ยอร่อยมาก